ทะเลครับทะเลจะไม่มีหมูไก่เลยกุ้งปลาหมึกล้วนๆ
สวัสดีครับทุกๆคนกลับมาพบกันอีกแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สำเพ็งนะครับ ช่วงนี้คนก็จะออกมาเดินจับจ่ายซื้อของ สำหรับวันคริสต์มาสและวันปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี่แหละครับ ของมีขายเยอะแยะคนมาเดินเต็มเลย ทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติ
สำเพ็งช่วงจะไปเยาวราชละ
ถนนเส้นนี้คือถนนราชวงศ์ครับ
ข้างหน้านี่คือท่าน้ำราชวงศ์
ร้านที่จะไปนี้สังเกตไม่ยาก
ใกล้ๆนี่แหละ
ถ้าเจอมี่เสือ ก็ซอยข้างหน้าเลยครับ ซอยนี้เลย
แถวนี้คนก็จะเยอะหน่อย ข้างหน้านี่คือท่าน้ำราชวงศ์ ส่วนนี่โรงเจบุญสมาคมนี่เสืออยู่ข้างๆสังเกตง่ายๆ
ร้านอยู่ในซอยนี้แหละครับ
ตรงเข้าไปเลย
ตรงเข้าไปไม่ไกล สุดทางจะเป็นโรงเจ ร้านอยู่ข้างหน้าโรงเจเลย ร้านนี้แหละครับ
ถึงแล้วครับสุกี้ฟ้าประทาน
ชื่อร้านโคตรเท่ ร้านสุกี้ฟ้าประทาน
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
เฮียเอา
อะไรดี
สุกี้ รวม
น้ำเลยแห้ง
เอาแห้งดีกว่าชามหนึ่ง
ทานนี่นะครับ
ทานนี่เลยครับ
ผมเห็นชื่อร้านน่าสนใจ ผมก็เลยมาลองกินดู
แถวนี้เขาเรียกตรงไหนครับเฮีย
เขาเรียกโรงเจบุญสมาคมครับ ราชวงศ์อ่ะ
ราชวงศ์โรงเจบุญสมาคม
อันนี้โรงเจบุญสมาคม
คือซอยข้างหน้าก็คือเรียกซอยโรงเจ
ก็คือซอยตอกไกลมานิดหนึ่งครับแต่นี้ก็เรียก
ครับผม
ขั้นตอนวิธีการทำของเฮียแก ผมจะพยายามไม่ตัดนะครับ เพราะ skill การทำอาหารของแกน่าสนใจมาก เริ่มปุ๊บไฟแรงลงน้ำมัน ร้อนแล้วลงหมูไก่ก่อน ผัดผัดให้พอสะดุ้ง แล้วตามด้วยทะเล
เฮียขายมากี่ปีแล้วครับ
ก็3-4 ปีนะครับ
3-4 ปี เราขายไม่นานหรอครับ
ไม่นานเท่าไหร่ครับ
กลิ่นหอมมากเลย
พอได้ที่แล้วแกเทน้ำมันออกนะ เสร็จแล้วก็ตอกไข่ใส่ผักใส่วุ้นเส้น แล้วก็ใส่น้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ผัดรวมกัน
ร้านเฮียเปิดปิดกี่โมงอะครับ
ตอน3 โมงเย็นครับ
ถึงบ่ายสาม
ตั้งแต่ 10 โมง 10 โมงครึ่ง 3 โมง
10.30 ถึง 3 โมงเย็น
ใช่
หยุดวันไหนนะเฮีย
วันอาทิตย์วันเดียวจ้ะ
หยุดอาทิตย์วันเดียว สูตรนี่เฮียคิดเองใช่ไหมครับ
น้ำจิ้มแฟนทำครับ
อะไรนะครับ
แฟนคนทำน้ำจิ้ม
อ๋อ
สูตรของแฟน
สูตรของแฟน
ไอตอนผัดให้ได้ที่นี่ต้องใช้เวลาหน่อย อันนี้ต้องใส่ประสบการณ์การทำบ่อย สักนิดนึง
นอกจากสุกี้มีอะไรอีกไหมเฮีย
ก็มีคั่วไก่ที่เด็ด
คั่วไก่เหรอ่ะ
แล้วก็พวกข้าวผัดเพราะเราใช้ข้าวหอมเราไม่ได้ใช้ข้าวเก่า
อืม
ราดหน้าเราก็ใช้คะน้าฮ่องกงไม่ใช้คะน้าไทย
ข้าวผัดเป็นข้าวผัดหมูข้าวผัดเนื้อ
ข้าวผัดหมูข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปูแต่วันนี้ปูหมด
อืม
ข้าวผัดเราจะผัดข้าวจะร่วนๆ จะไม่เป็นก้อนจะข้าวเหมือนข้าวผัดปูต้องใช้ข้าวหอมอยู่แล้วไง
อืม อ๋อครับ
ข้าวผัดปูใช้ข้าวเหลืองปกติไม่ได้
ใช้ข้าวขาวไม่ได้
ไม่ได้ครับเพราะเราเป็นคนชอบกินข้าวหอมด้วยก็เลย ทำเองกินเอง
คืออย่างดีเลย
ใช่กุ้งก็ใช้กุ้งแชบ๊วย
อืม กุ้งก็ตัวใหญ่อยู่นะ
ใช่แชบ๊วยครับโลนึงก็ ตกตัว10 กว่าบาทอ่ะ
จานนี้เท่าไหร่ครับเฮีย
60 บาทครับ
โอ้ทำไมขายถูกจัง ราคาดีมากเลยนะ มันต้องใจเย็นๆใช่ไหมต้องใช้เวลาใช่ไหม
ใช่ครับ
ผัดจนได้ที่วุ้นเส้นนิ่มผักสุกก็เตรียมเอาขึ้นใส่จาน เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปกินกัน หมูไก่หมึกกุ้งมากันแบบชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้น
ลุยกันเลยครับ กุ้งตัวเริ่มเลย
กุ้งนี่ตัวใหญ่มาแบบเนื้อแน่นๆกรุบๆ
กุ้งตัวใหญ่ แน่นมาก
หมึกสดก็มาชิ้นโต
เด้งๆแน่นๆหนังหนาชิ้นเบอร์เริ่ม
หมูก็ใหญ่
แต่นุ่มนะ
ไก่ก็ใหญ่ ให้ผักให้เส้นก็เยอะ
นุ่มๆ ฝีมือใช้ได้นะ
รวมมิตร 60 บาทนี่คุ้มมากๆ สำคัญคืออร่อยรสชาติดี อันนี้คือหมึกกรอบ
มันกรอบชิ้นเบอร์เริ่ม
ชิ้นเบอเริ่ม อันนี้ผมลืมถามแกไป ว่าแกเป็นกุ๊กเป็นเชฟ จากร้านดังอะไรมาก่อนหรือเปล่า เพราะด้วยเทคนิคที่แกใช้แล้วมันเหมือนเทคนิคของภัตตาคาร
หมูที่เข้าเยอะ
อันนี้เป็นข้าวผัดทะเล สังเกตดีๆ ข้าวร่วนมาก
ร้านเปิดปิดวันไหนบ้างครับ
เปิด 10:30 ถึงบ่าย 3
วันหยุด
ทุกวันจันทร์เสาร์ หยุดเฉพาะวันอาทิตย์ครับ
เอาหยุดเฉพาะวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ใช่
เปิดจันทร์ถึงเสาร์ 10:30 ถึงบ่าย
ใช่
3ร้านสุกี้ฟ้าประทาน ขอบคุณครับเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
ราคาดี วัตถุดิบดี
ถ้าไปสำเพ็งราชวงศ์นะครับ ลองแวะดูนะ อร่อยมาก ราคาอาหารสตาร์ท 50 เบาๆ แต่ให้เยอะ ร้านเปิดจันทร์ถึงเสาร์ 10:30 ถึงบ่าย 3 แผนที่เดี๋ยวปักไว้ให้ด้านล่าง กด 3 จุดเพิ่มเติมดูได้ อยากให้ร้านอร่อยดีถูกอย่างนี้อยู่ไปนานๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้คนได้เห็นมากขึ้นนะครับ สัปดาห์นี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า เพื่อนๆพี่น้องทุกๆคน ขอบคุณที่รับชม